จะแดกหรือมึงไม่แดก บอกแล้วมันจะเอาจนได้แหละ บอกแล้วมานี่ มานี่ อยู่ เฮ้ย อยู่ โอ้ยเขียวปีเลยว่ะ เอาจนได้ครับBigB เดี๋ยวปลาเอาหน้าออกก่อน โอ้โหเต็มเงี้ยง โอ้ไซส์2 โล เอาอีกแล้วBigB กว่าจะกัดชั่วโมง เนี่ยครับไซส์เท่าเมื่อวานเลย เจ้าBigBครับผมไซส์มัน2 โลเนี่ย ไซส์เนี่ยโคตรเยอะเนี่ยครับ8 นาทีกว่าเจ้าBigBครับผมฝากไว้ด้วยครับของลอกใหม่ โอ้ตื้อจนกัด โอเคครับผมBigBกล่องนับเป็น1ครับฝากไว้ด้วยครับผม ชอบมากครับลองดูกันต่อ